สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการเปลี่ยนยางของทางร้านเรานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะนำรถขึ้นนะครับ และลงสามขานะครับ เพื่อป้องกันอาการโช้คค้างนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ จะนำบล็อกลมมายิงล้อออก เพื่อนำล้อไปถอดยางที่เครื่องถอดนะครับ ขั้นตอนที่สาม ถอดยางด้วยเครื่องถอดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ป้องกันอาการ ไม่ต้องกลัวแม็กเป็นรอยได้เลยนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนที่สี่นะครับนำล้อแม็กที่เราถอดออกนะครับ ไปทำความสะอาดก่อน เพราะว่า เพื่อ เพื่อเวลาติดตั้ง ยางใหม่จะได้ช่วยป้องกันการรั่วซึมบริเวณขอบยางได้ นะครับ ขั้นตอนที่ห้านำล้อที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วมาติดตั้งกับยางใหม่ นะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับนำล้อที่ติดตั้งแล้วมาถ่วงล้อให้ครบสี่ล้อนะครับ ป้องกันอาการสั่นเวลาขึ้นพวงมาลัยเวลาวิ่งนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนำล้อที่ถ่วงล้อมาแล้ว เราจะเปลี่ยนใส่ลมไนโตรเจน ให้ทุกคันนะครับ ที่เปลี่ยนยางใหม่นะครับ ขั้นตอนที่แปดนะครับ นำล้อที่ติดตั้งยางใหม่เสร็จนะครับ มาติดตั้งที่รถนะครับ ทางเราจะใช้เป็นกากบาทในการปั่นล้อนะครับ เพื่อป้องกันการน็อตเสียนะครับ และอัดแน่นโดยใช้ด้ามปอนนะครับ ในการอัดล้อนะครับ ขั้นตอนที่เก้านะครับนำรถขึ้นตั้งศูนย์นะครับ ด้วยเครื่องมือมาตรฐาน อ่าแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะนำรถส่งลูกค้า ครับ ขอบคุณครับ